สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมจะมาลอมกูสังครับ
ปอยฝ้าย มาลัยพรครับ
อันเพลงใดก็ลอง
หืม
ตึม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 ต้อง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 บอก
เพลงนี้นะอาจารย์
อืม
เฮ็ดให้ผมสาธุเฮ็ดผมได้เข้าเฝ้าพระเทพ อาจารย์ก็ได้เข้า
ไปน้ำกัน
ครับผม
อืม
เป็นเพลงที่เคินว่าสุดยอดในชีวิตของปอยฝ้าย มาลัยพร
ครับ
และก็ได้อาจารย์บุญล้อมครับแต่ว่าวันนี้อู้หลายปีได้อาจารย์เนาะ
คิดถึงความหลังบ่เนี่ย
ฟังฟังแต่ลำเสียงรถครับ
<laughs>
บ่แม่นเสียงสองเสียงสามเด้
ในรอบปีนั้นมาใส่เสียงประมาณปีหาหาหนึ่งเนาะ
เสียงหนึ่งเสียงหนึ่ง ครับ
เมื่อแม่นปีหาหนึ่งไหมต้น
แม่นบ่อาจารย์
ใส่เสียงประมาณส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เสียงอีสานช่วงนั้นจะมาใส่เสียงช่วงช่วงนั้นตุลาเนาะ
ครับ
ตุลาหาหนึ่ง
ครับ
ตุลาพฤศจิกาธันวาเพราะว่ามาซ้อมแล้วก็พอฮอด
อืมอืม
ปีหาสองมันดังเลยไหม
ครับ
มันตึมเลย
แม่นครับ
นะนะอ่า
ที่นี่ก็ยังโคจรมาพ้อกัน
ปีนั้นก็มาใส่ตุลาดิ
แม่นบ่
แมน
ไม่สิบ่แม่นซะบ่สาธุ
<laughs> สาธุ
เออปีนี้เพลงหยังอาจารย์ให้พี่น้องเฮา
เออ เว้ย
อืมอาจารย์เพิ่นบอกเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้เขียนเด้
เฮา อันนี้คือได้มาร่วมงานกันอีก
ครับ
กับปอยฝ้าย มาลัยพร
อืม
นะครับบ่ฮู้ว่า
เฒ่าเฒ่าซ่ากันทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์
เออเท่าเท่าท่ากันผมหัวอะไรครับ
ครับอ่าลูกศิษย์เฒ่ากว่าแล้วตอนนี้เออ
เออ เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงดี
ครับสาธุ
คือบ่แต่ว่าสร้างว่าแต่
มาสร้างว่าแท้
<laughs> อีหลี
ฮะ
เพลงดี
สร้าง มาสร้างว่าแท้
รับรองว่าคนฟังแล้วสิขำเลย
ผู้ใดว่าเดี๋ยวนี้คนอิหยังมาสิเฮงกระดอกกระเดือกแท้เดี๋ยว
เอาอย่าลืมว่าเขาเรียกว่าครูบุญไหม
ฮะ
ครูบุญเคยหูว่าครูบุญบ่
โอ้ครูบุญ
ครูบุญบารมีเนี่ยสร้างยังร่วมกันมันก็ดังไหม
อ่ะ คือจังสิบสองละสิบสองราศีนี่มันสิโคจรมาพ้อกันสิบ่อาจารย์
แม่นครับมันต้องถอนอัดเสียงตุลาเด้
ครับเออแม่นเนาะช่วงนั้นฟ้าวๆพร้อมเนาะ
แม่น
แต่เป็นเพลงเกือบสุดท้าย
คือไพ่
เพลง
ไพ่เป้มาพร้อม <laughs> เออ
บ่พี่น้องครับ เป็นเพลงแถม
เพลงแถม
ถือว่าเพลงแถมเพราะว่าเพราะว่าเพลงเพลงอารมณ์อิหยังเฮาเฮาคัดเสียงอาจารย์ก็คุมมาเบิดแล้ว
ครบหมดแล้ว แม่น
บัดนี้มันเหลือเพลงเดียวสุดท้ายว้ามาเข้ากับชีวิตบอกฝ่ายแท้ว่าซั่น
บัดได้ยินคำจำได้คำจำแม่นเลยครับ
เออ ครับ
ไอ้
อืม
เอาพ่อแล้วแล้วซะเนาะว่านะ
อืม
ร้องพ่อแล้วแล้วซะเนาะ
เพราะเออ
เว้าเว้าเนี่ยร้องพ่อให้มันจบซะ
ว่าแล้วหลายคนมันเมื่อยแล้วแหม
แม่น
อืม
บัดนี้ขึ้นคำใดพ่อดนตรีขึ้นมาได้ก็หัวที่นี่
เออ
มันสิแล้วบ่ล่ะเอาพ่อแล้วแล้วมันสิแล้วบ่ล่ะพ่อกันหัวสักได้ของอัดหัวกันหมด
ครับ
นี่คือที่มาของเพลงมันต้องถอน
ครับมันต้องถอน
มื้อนี้
บอกเลยว่ามื้อนั้นถอนบ่ถอน
ถอน
ถอนรีถอนย้านนายห้างเห็นครับ
มื้อนี้บ่ถอน
อันนี้ล่ะผู้หนึ่ง
<laughs> มื้อ
บ่มันเป็นเรื่องแบบเรื่องอดีตที่ผ่านมา
มันเป็นเรื่อง ครับ อ่าครับ
เออ เฮาก็สามารถเฮ็ดให้พี่น้องเฮาม่วนได้
แม่นมื้อนี้
อืมจั่งใดบัดนี้
มื้อนี้มันเป็นยุคโซเชียลแล้ว
ครับ
แต่กี้มันเป็นยุค
ยุคอิหยังบุ
เอ่อขายแผ่นขายวี
ยุค วีซี ดี ครับ
ซี ดี อยู่ที่นี่มันเป็นยุคโซเชียลที่เพลงเนี่ยเพลงที่เอาคิดค้นมาใหม่เนี่ยมันสิเกี่ยวกับโซเชียลหยิบเรื่องมุมนั้นมุมนี้มาให้พี่น้องได้ฟังกัน รับรองว่ามันสิขำมันสิเข้าเข้ากับหลายๆคนอยู่
แม่นบ่
มุมนั้นมุมนี้แล้วโดยโดยเฉพาะเขากับ ปอยฝ้ายเนี่ย <laughs> เรื่องไหนที่มันเคยดังในทางโซเชียล
อืม
แม่นบ่ครับกะสิเอาหยิบเป็นเนื้อเพลงมาแล้วมาให้ปอยฝ้ายร้องภายในมื้อนี้
อันอันผมเทิงทองเทิงโอ้
<laughs>
เขากับชีวิตผมอ่ะ
เออหัวบ่
มันมีมันมีตอนหนึ่งยังก็อันกล้วยด่างใบลาย
เขาขายต้นเป็นล้าน
เขาว่าขายขายตุนล้านเพราะเขาสิขายพันหาก็ยังบ่มีผู้ซื้อ
<laughs> นี่ปัจจุบันหัวบ่
นี่แม่บ้านหัวเพราะว่าปลูกนำกันนี่
<laughs> เออ
เออจะไปแต่งเข้ากับชีวิตคนก็ซะ
<laughs>
แล้วก็
ปานมานั่งเฝ้ารถ
แล้วก็อาจารย์ครับ
ครับ
เป็นอีกแนวใหม่ของปอยฝ้าย มาลัยพร
ครับ
ปกติปอยฝ้ายกับลำเพลินลำเดือดขอนแก่น
อืม
อ่าบัดที่นี่สิออกมาทาง
มันหลายแล้ว
จั่งใดบุ
มื้อมื้อนี้
สิบ่ถนัดปานใดแต่ว่าก็สิพยายามเฮ็ดให้เต็มที่
เอ้า ถามแน่ว่าขึ้นลงขึ้นลงนี่ขี่รถผ่านจังหวัดนั่นซุมื้อซุมื้อเรื่อยๆนี่สิบ่หยิบมาร้องแน่บ่
นั่นแหละ
เออหยิบมาร้องแน่
สำเนียงโคราช
สำเนียงโคราชนะครับแต่ว่าเรื่องเล่าเนื้อหาเนี่ยหลากหลายหลากหลายเรื่องราวทางโซเชียลหยิบมาเป็นเนื้อหาสาระ
ครับ
ให้ เอฟ ซี ติดตามกันนะครับขาเบิ่งขาฟัง
ครับ บ่ฮอดโคราชดอกสิฮอดวังลุงพลนี่เพราะว่าต้องต้องบอกพี่น้องโคราชซะก่อนเพราะว่าบ่อาจเอื้อมครับเพราะว่ามันถิ่นมันคนละถิ่น
<laughs> เออ ครับ
แต่ผมตั้งใจทำงานเต็มที่ครับ
พยายามพยายาม
อืมพยายามครับ
ก็มันก็เหมือนกับมันก็เหมือนกับคนอีสานมาร้องเพลงไทยนั่นแหละ
ครับผม
มันก็เหมือนคนไทยไปร้องเพลงอีสานนั่นแหละแต่มันเป็นคนไทยเหมือนกันคนเราก็คนไทยพี่น้องกันเขาหยิบมาร้องแน่
ครับ สรุปเพื่อการเล่าเรื่องเล่าเรื่องใส่จังหวะ
แม่น แม่นครับเราเรื่องใช้จังหวะแค่นั้นนะครับรอติดตามนะครับนะครับมีช่อง TikTok ได้แน่เออ
อืมปอยฝ้ายมาลัยพร
ยูปอยฝ้ายมาลัยพรแล้วก็ช่องมันต้องถอนเรคคอร์ดนะครับ
ครับผม
อ่าติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพลงนี้รับรองว่าสนุกฟังเราขำน้ำตาหัวว่าแม่น้ำตาหัวแบบมันผิดหวังเลย
น้ำตาหัว
หัวน้ำตาแตกน้ำตาหัวไหม
โอ้ยหัวน้ำตาแตกน้ำตาหัวพอละนี่
<laughs>
นี่ไอ้เราเนี่ยโอ้ยหลายอย่างอยู่เนี่ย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 
หลาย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 ครับหลายเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะฟังนะครับเพลงเสร็จแล้วสิบอกพี่น้องนะครับตอนนี้คือเตรียมพร้อมให้ปอยฝ้ายใส่เสียงก่อน
ครับ
นะครับอูไปก่อนนะพี่น้องเด้อจังค่อยติดตามกันนะครับอ่ะ
โอ้ยอยากดังยังสิมาอุบอยู่
เอาเอาก็ลองอะไรกันเนี่ยเอาเอาจังตอนเอาเอาเอากันเอาเอากันเอา
เออ เดี๋ยวแค่อันเปิดเบิ้งเนื้อกันนี่ละ
เอาเนื้อเนื้อกันเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมัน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 มีท่อนหนึ่งกินใจอยู่
ว่า
เดี๋ยวเด้ออาจารย์เด้อกล้องเห็นมั้ยอืมน้ำน้ำ
อืม เอาเอาเอาแต่ไตเติ้ลหัวเนาะเออ
อืม อ่าสมมติ
สมมติอืม
โอ้ยน้อนั่งบ่แม่นแล้ว
แมนบ่แมน
อืมบัดนี้จังไดอาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปอยฝ้าย มาลัยพรเพลงมันต้องถอนมันต้องใส่สำเนียงคือจัง
ดังกระชอนทั่วเอเชีย
เออ เพลงมันต้องถอนดังกระชอนทั่วเอเชียสังคมยุคนี้เป็นสังคมโซเชียลเปิดเน็ตก็เที่ยวท่องโลกบ่มีเบื่อ
เปิดเน็ตก็เที่ยว เป็นยุคของคนละหูทิพตาทิพ
ทิพตาทิพแค่เอามือหยิบโทรศัพท์เลยนั่งเคลียร์มือนี่เด้อผมสิสาธยายข่าวสารโลกออนไลน์หลากหลายล้นเหลื
แค่เอามือหยิบโทรศัพท์แล้วนั่งเคลียร์ เหลือมีเรื่องไหนแน่เนาะที่นี่เรื่องใดเนาะเนี่ย
อเออเออเออ เอาฮันนี่ก็สิบ่แม่นแล้วบัดนี้
อ่ะ <laughs> ว่าแม่นครับอ่ะ
เออ
อ่ะ
โอ้ยอยากให้พี่น้องฟังอ่าสมมตินี่มันเข้ากับชีวิตปล่อยไฟมาเลยพอฮอนเอามันคือไปสุดแสดงเหรออาจารย์เออไล่มันคล้ายๆกันเนาะเออมันลงไม่เจอเออไม่ไม่เจอเนาะมันไม่เนอเออเออเรื่องแรกที่ดังทางโลกออนไลน์กล้วยด่างใบลายแพงแบบบ่น่าเสือ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะ อ่า อ่า อืมครับ ห่วย
เขาซื้อกันต้นละว่าเป็นล้าน
อีหลีอีหลีตอนนั้น
อีหลี
แม่น
เขาซื้อกันต้นละว่าเป็นล้านโลกโซเชียลสถาน
สถาน หากันนวล
หาซื้อล้น
ละหากันนัวเนียเออ แค่ขายแค่เนาะ
แค่ซื้อเนาะ
ก็ล่อกันเป็นแสน
ก็เป็นแสน อืม
เออ
รับเงินยิ้มแป้
รวยแน่ๆข่าวนี้อ่ะ
นรวยแน่ๆล่ะคราวนี้ บัดว่ากล้วยข่อย บัดว่ากล้วยข่อยของปล่อยไฟมาเลยพร
นี่บัตรกล้วยข่อยว่าสิปล่อยล้านหา
โอ้ย เออ เออบัดกล้วยข่อยปล่อยไฟมาเลยพรว่าสิปล่อยล้านหา
เขาต่อ
ต่อจนหอดพันหา
ห่วย
ข่อยละบ่อยากเสียมาสร้างมาแต่ที่เนี่ยประมาณนี้
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ครับผม เออ
อันนี้เกี่ยวเรื่องโซเชียลนะ
โซเชียล
เพราะว่าเคยได้ยินข่าวเรื่องกล้วยกล้วยกล้วยมันกล้วยกล้วยด่างเนาะ
ครับ
มันมันมันแพงพี่น้อง
ครับ
ผมจะหยิบอันนี้มาให้ฟัง
แห่แห่แห่กัน
แล้วติดตามมันมีเรื่องอะไรบ้างมันมีเรื่องไหนเนี่ยในนี้
ครับ เออหลายเรื่อง
หลายเรื่องครับ
ในยุคโซเชียลนี่นะครับ
แม่นครับฉะนั้นรอติดตามกันเด้อพี่น้องเด้องั้น มันสิบ่เป็นการเสียเวลามันสิเดึกให้ปล่อยไฟได้ใช้เสียงนะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะครับคอยติดตามด้วยพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
ครับมันต้องถอนคืนชีพครับ
ครับผม <laughs> ครับ
สาธุซอยในเด้อพี่น้องเด้ อ